และใกล้หมดเวลาแล้วนะครับของของรางวัลยังไม่ออกเลย
ค่ะ
ให้มาจับด้วย อ๋อ แล้วของรางวัลนะฮะ ฮะ เดี๋ยวมาให้ เดี๋ยวมาให้ เดี๋ยวของรางวัลมาให้เดี๋ยว
รางวัลเล็กเอาไปรางวัลใหญ่เอามา
โอ้ยพี่เขาเป็นอย่างนี้แหละอย่างนี้แล้วเขาใจดี
อ๋อ เอาละ แล้วถ้าได้พัดลมอ่ะ
ขายอ๋อ ก็ยังขายต่อนะคะ
ได้พัดลมเนี่ยไม่มีปัญหาหรอกพี่อ๊อฟแต่ถ้าได้รถเนี่ยต้องเอาเลื่อยมาแบ่งกันคนละครึ่งนะ
อ่ะ
อีกกี่ใบเนี่ย
อ่ะ
นะคะ อีกห้าใบค่ะ น้องซื้อห้าใบหรือสองใบคะ สองใบนะคะ
เอาละครับ
ค่ะ พี่คะ อันนี้
ห้าใบนะครับห้าใบหนึ่งร้อยบาทสนใจไหมครับอยู่ไกลๆก็ซื้อมาจับได้นะครับหนึ่งใบก็ได้นะครับ
น้องเขาซื้อสอง
สองใบก็ได้ห้าใบก็ได้ หายไปจับหมดแล้ว พี่ออฟติดได้แล้วครับได้แล้ว
ใช่ขอบคุณค่ะ
พี่ออฟติดลมครับ
เรามันไม่เหลืออีกสามใบนะคะ อยู่ที่หนูมีใครสนใจบ้างไหมคะ ใบละยี่สิบบาทค่ะ จับรางวัลนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพัดลม ตู้เย็น ทีวี หรือว่าอะไรก็ตาม แล้วก็มีรางวัลใหญ่คือ
รับเชิญเบียร์นะคะสีขาว
ค่ะ
นะคะ เชิญตามสบายค่ะ ยี่สิบบาทเท่านั้นไม่มีอะไรอยู่ตรงนี้เลยนะคะ
ค่ะ
อ่าถ่ายรูปมาถ่ายรูป
โอ้โถให้เราเป็น background ซะงั้น
เป็น background ที่หนาดีด้วยนะ อ่ะ ยังไม่หมดนะครับคูปองเหลืออีกมากมาย ไม่ต้องรีรอนะครับเข้ามาซื้อได้
ครับ เอามาเสี่ยงดวงกัน ห้าใบ
ขอให้โชคดีนะครับ อ่ะ ห้าใบ ห้าใบ
รางวัลนี้เนี่ยเขาบอกว่ามีทีวีด้วยมีไมโครเวฟมี
โอ้
ครับ
จักรยาน
yeah
มีมือถือวิทยุนาฬิกา
ถูกต้อง
ลูกบาสเกตบอลลูกฟุตบอลโอ้เยอะแยะมอเตอร์ไซค์ด้วยเหรอฮะ จะเข้าตัว
ใจทุ่ม
ไม่แขนปั๊มเบาๆทันทียี่สิบบาท
อย่าหยิบคนอื่นแล้วกันนะฮะ
ทีมไปทีมมา
เล่นกันเยอะนะ
อ่ะ
เหลือเวลาอีกประมาณสิบนาทีนะฮะ
ห้าใบครับห้าใบ นี่ครับ
สวัสดีจ้ายี่สิบนี่ครับผม นี่นี่อย่างนี้อย่างนี้หอมได้นะ
หอมได้ ขอให้ได้รางวัลใหญ่นะครับผม
พี่เอเขียนชิงโชค
ถ้าได้มอสี่เป็นห้าฮะ
พี่หันมาหน่อย
ห้า
เราได้ยาดมนะคะท่านต้อง
เป็นหกใช่ไหมฮะผมให้ทำที่สี่ร้อย
ช่วยกันนะครับร่วมด้วยช่วยกัน นะครับบริจาคกันมา
ฝากทิ้งนะคะ
วันนี้พวกเราก็
ค่ะอันนี้พี่เอกก็เก็บไปเลยค่ะ
ก็ใช่ร้อย ร้อย
อ่ะไปเดินผ่านไปผ่านมานะครับ
ขอโทษทีขอโทษ
จับรางวัลมาได้นะครับ
ที
ใบละยี่สิบบาทเท่านั้นเองครับจับรางวัล
ซุ้มสุดท้ายแล้ว ครับผม ตรงทำไมต้องตรงนู้นล่ะครับตรงนี้ไม่ได้นะครับ อ๋อโอเค
สาธารณภัยคุณนายดวงจันทร์โมกขเวชนะคะมอบของที่ระลึกน้องปั๊มเชิญเลยครับนะคะแล้วก็จากกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยต้องขอขอบคุณนะคะ เอ เอฟ ทุกๆคนเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นน้องปั๊มนะคะมิวสิกน้องพ่อแพง NookNick นะคะน้องออฟด้วยนะคะต้องขอขอบคุณมากๆแล้วก็ปีหน้าเราคงจะได้มี เอ เอฟ มาร่วมงานกับเราอีกนะคะขอบคุณคุณป้อมด้วยนะคะขอบคุณคุณป้อมแล้วก็ขอบคุณทางบริษัทแพนเทอร์ด้วยนะคะฝากขอบคุณทางบริษัทแพนเทอร์ด้วย แล้วก็ขอบคุณแฟนคลับแฟนคลับแฟนคลับใครเป็นแฟนคลับ เอ เอฟ บ้าง นะคะแฟนคลับ เอ เอฟ เยอะมากนะคะหน้าตาวัยเดียวกับเราด้วยแฟนคลับ เอ เอฟ เนี่ยได้ไหม ได้ไหมหน้าตาใกล้เคียงกัน
ใกล้เคียงครับ
ใกล้เคียงใครไม่รู้ใกล้เคียงกับน้องๆไม่ใกล้เคียงกับเราเลย นะคะท่านถ่ายรูปขอเชิญถ่ายรูปกับท่าน คุณนายแล้วก็ท่านรองอธิบดีนะคะท่านรองอธิบดีศรีสมบัติพรประสิทธิ์ค่ะนะคะท่านเชิญคุณป้อมด้วยคุณป้อมด้วยเอ้คุณป้อมเลยคุณป้อมเลยคุณป้อมเลยมาเลยค่ะท่านรองท่านรองท่านรองขยับใกล้ๆหน่อยหล่อยังท่านรองหล่อยัง อ่ะอ่านะคะท่านรองอธิบดีนะคะท่านรองอธิบดีแล้วก็คุณนายดวงจันทร์โมกขเวชนะคะ หน้าตาใกล้เคียงกันเลยค่ะ แต่อายุไม่ใกล้นะเดี๋ยวหนูยังอยู่กรมป้องกันนะ เดี๋ยวโดนคำสั่งย้าย ยี่สิบสี่ ชั่วโมงด้วยท่านดูแลกจด้วยนะเนี่ย
เสี่ยงมากครับ
ขอบคุณมากขอบคุณมากใครยังไม่ได้ผ้าเช็ดมือแล้วใครยังไม่ได้คะใครยังไม่ได้เอ่ย อ่ะเดี๋ยวพับจะ
จับวันสุดท้ายไม่มีป่ะ เขาจะประกาศ ไม่รู้อ่ะ
มันเป็นต้มจับฉ่ายที่อร่อยมากนะเพราะมันแย่งกันค่ะเพราะทุกที่ต้มจับฉ่ายมาไม่มีใครกินหรอกต่อวันชีวิตเนี่ยแหละเยี่ยมสุดๆแล้ว
แล้วของนี้เป็นได้ป่ะ
ชอบชอบชอบต้มจับฉ่ายงานนี้แหละ
โอ้ยไม่เป็นไรพัดให้ตัวเองเลยจ้ะ ยังแน่น
เจ็ดสิบเก้า เจ็ดสิบเก้า สามแปด สามสิบแปด ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ด หมายเลขแปด หมายเลขแปด ยี่สิบสาม ยี่สิบสาม แปดสิบสอง แปด
เอากูครับ
ขอเชิญค่ะน้องพระแพงมิวสิกออฟNookNick และปั๊มนะคะ โอ้โหเสียง อ่ะขอเชิญน้องๆแนะนำตัวและผลงานแล้วเดี๋ยวจะช่วยจำหน่ายบัตรด้วยใช่ไหมคะอ่ะค่ะ
เอ้ยปากมันด้วยวะ
ค่ะพระแพงค่ะ
เพิ่งกินเสร็จ
สวัสดีครับปั๊มครับผม
สวัสดีครับมิวสิกครับ
สวัสดีครับออฟครับ
สวัสดีค่ะ NookNick ค่ะ
ดังๆในมือของน้องนี่มีบัตรนำโชคนะคะของร้านสภาสังคมสงเคราะห์ หนึ่งร้อยบาท
ใช่ค่ะ ใบละหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นเองค่ะ
ราคาหนึ่งร้อยบาทนะคะได้รางวัลที่หนึ่งเป็นทองคำแท่งหนักถึงสิบห้าบาทด้วยกันทุกรางวัลนี้จะเป็นทองทั้งนั้นเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
อ่าตอนนี้จะให้น้องๆรบกวนน้องๆนะคะ ช่วยจำหน่ายบัตรให้กับท่านผู้มีเกียรติที่มาเชียร์อยู่ที่หน้าเวทีนี้นะคะ
เราจะลงไปเลยใช่ไหมครับ
ค่ะลงไปเลย
ลงไปเลยใช่ไหมฮะ
สัมผัสกันใกล้ๆเลยไหมคะ
พับจรวดครับลงที่ใครต้องจ่ายเลยไม่ใช่ครับ
ดีดีฮะเป็นความคิดที่ดีนะครับผม
เป็นความคิดที่ดีไหมฮะ
จะให้ไปพบกับแฟนๆข้างล่างเลย
ไม่แน่นะนี่จะบอกให้ว่ารางวัลเนี่ยเป็นทองคำแท่งหนักสิบห้าบาท
โอ้ย
เป็นไง
เยอะ
นี่
เนี่ย
มีหนึ่งรางวัลนะครับแล้วก็มีรางวัลที่